อันนี้ก็คือพืชหลักๆค่ะ ที่ว่าเราจะได้อาทิตย์ละพันกว่าบาท
เป็นสะเดาพันทวายออกดอกตลอดทั้งปีกิ่งพันธุ์ก็ประมาณกิ่งละสองร้อยที่ซื้อเข้ามานะครับ
สะเดานี่เราออกทั้งปีแล้วเก็บส่งแม่ค้าขายได้ตลอดทั้งปีเนาะอันนั้นเนาะมีผักบุ้งแก้ว
แล้วก็ผักบุ้งแก้ว
บุ้งแก้วเก็บให้ส่งแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวกรัมละสิบบาทอ่ะเจ็ดสิบกรัมก็เจ็ดร้อย
แล้วก็ผลผลิตจากถั่วฝักยาวมะเขือ
ไข่ไก่ถ้าเรากินไม่ทันแล้วก็เอาไปขายรายได้หลักๆเรามีอยู่สามตัวมีผักบุ้งมีสะเดาแล้วก็มีกล้วย
เป็นกล้วยหอมลูกใหญ่เนี่ยพันลูกใหญ่ซื้อต้นพันธุ์เข้ามาต้นละสามสิบบาท
ถึงเราจะไม่ได้ขายเราก็ยังได้กินเราซื้อเขากินแล้วก็มาซื้อตัวเองกินดีกว่าวันนี้เราจะกินผักบุ้งเราจะกินพริกแล้วก็ซื้อของเรากินเงินที่เราซื้อของเรากินอ่ะมันก็จะเป็นเงินเก็บของเรา
การตลาดเราก็ไม่ต้องอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะสอนตัวเราเองเรื่องการตลาดถ้าเราไม่รู้จักไปนะนักขึ้นนักขึ้นเดี๋ยวมันก็จะบีบตัวเราไปเองเนี่ยเก็บไปขายไปแจกไปเดี๋ยวคราวนี้จะมีลูกค้ามาหาเราเองเขาก็จะซื้อของเราไปกินเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้ก็จะบอกต่อบอกต่อจนเราไม่มีผักให้เขาอะไรตอนนี้